ค่ะการลงทองนะคะ เมื่อเราสักลายมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงทองนะคะถิดให้ทั่วเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนา เส้นการงานเส้นชีวิตนะคะ เส้น sixth sense เส้นสัมผัส เส้นทรัพย์ลาภลอย เส้นเดินทางต่างประเทศ และการเปิดทรัพย์ ทรัพย์เศรษฐีทั้งปวงนะคะ เราเปิดทรัพย์ได้ทุกเส้นเลยนะคะ เราลิขิตชีวิตเราได้ด้วยบุญกุศลหลังจากที่เราสักแล้วค่ะ เราก็จะร่วมการสร้างบุญนะคะอนุโมทนาบุญทำบุญใส่บาตรปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อสร้างบุญญาบารมีให้เส้นเราชัดเจนมากนะคะ เพื่อนๆค่ะค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ หลังจากลงทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนลงอักขระกันนะคะ สัญญาสายพัชจุลีนะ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 อุทังอุทังนาคราชนะโสดพัชจุลีสายปั่นกายสายเหล็กไหลดิ่งสิบพเนสัญญา สายพัชจุลียะยะอุทังอุทังนาคราชโสดพัทวีปสัญญา สายยันตรงยันตังยันเตอักขระโมครีธรรม ให้ยังตั้งกายตามสัญญา สายยัตนัทนะมินาธนะโมนาธนะประสิทธิเมนะสัญญา ธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรืองตามสัญญาการเงินการทองบารมีให้อำนวยการตามสัญญา มีพลังพลังโมพลังพลัง ให้พลังยั้งทั่ววรกายตามสัญญาให้เปิด